สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเชิญชมวิธีการซุปขนุนใส่ปลาทูค่ะ ค่ะขนุนก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้มจนเปื่อยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ต้มมาเพื่อ อันนี้คือมีงานนะคะ จัดงานก็ซุปขนาดเยอะนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลาทูนะคะ ก็แกะก้างออกนะคะ ค่ะ แกะก้างออก แล้วก็เราก็จะทำการซุปกันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาขนุนมาตำนะคะ ตำให้เขาแบบนิ่มแล้วก็ให้เละนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาปลาทูตำนะคะ ค่ะ ตำให้ละเอียดก่อนนะคะ ค่ะ ก็ต้มน้ำนะคะ เอาเอาไว้อะไรนะ กรองปลาร้านะคะ สำหรับใส่ อ่า นี่แหละค่ะ ใส่เป็นน้ำป่นนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำที่ต้มไว้นะคะ กรองปลาร้านะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เทใส่ในน้ำปลาทูนะคะ ค่ะ ก็เป็นน้ำปลาร้าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นน้ำปรุงนะคะ ก็เป็นน้ำ เป็นทำเป็นป่นนะคะ ค่ะ คนๆให้ละลายเสร็จแล้วก็เทลงใส่หม้อค่ะ ค่ะ ก็เตรียมต้นหอมนะคะ ซอยสไลด์นะคะ เพื่อที่จะเอาใส่นะคะ ค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ก็มีน้ำปลาร้า น้ำปลา ผงรสดี ชูรสนะคะ ปรุงใส่ในหม้อป่นเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาป่นนะคะ เทลงนะคะ รวมกับขนุนนะคะ ก็คนให้เข้ากัน หรือว่าถ้าใส่ครกตำก็ได้นะคะ ถ้าปริมาณน้อยนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ผักด้วยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ